ครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ เป็น งานแก้ไขกล้อง IP นะครับ อันนี้กล้องหมายเลขหนึ่งเราเปลี่ยนใหม่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับเป็นภาพทางเข้านะครับ ของปั๊ม NGV นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องเดิมนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เราก็มาแก้ไข IP ให้ตรงกับ IP เดิมที่กล้องเขาตั้งไว้นะครับ ครับถ้าให้ดีก็แก้โดย โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ แก้มาให้เสร็จสรรพตรงกับหมายเลขที่ เครื่องบันทึกเดิมเขาตั้งไว้นะครับ ก็จะง่ายขึ้น ถ้าเครื่องบันทึกรุ่นเก่าก็ ไม่สามารถแก้ IP โดยเครื่องบันทึกได้นะครับ ต้องใช้ คอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องบันทึกที่ปั๊ม NGV ที่นี่ ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็เราก็ fix IP มาจากคอมพิวเตอร์แล้ว นะครับวันนี้ก็ทำการแก้ไขตัวเดียวก่อนนะครับ เป็นตัวทางเข้านะครับ เดิมจะ ภาพออกเป็นสีม่วงนะครับ กล้องเดิมก็เป็น IP นะครับ นี้เราเปลี่ยนเข้าไปแล้ว ภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ไว้ส่องป้ายทะเบียน ตรงนี้ก็ส่งงานแล้วนะครับ ก็ส่วน อีก2กล้องที่เหลือก็ เดี๋ยวค่อยนำเสนอการแก้ไขอีกต่อไป นะครับ